กลับมาพบกันในคิดเช่นง่วนเชียง วันนี้เราจะมาทำเมนูปอเปี๊ยะเขียวหวานไปดูวัตถุดิบกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เปิดไฟกลาง นำพริกแกงลงไปผัดจนมีกลิ่นหอม แล้วใส่น้ำกะทิลงไป ผัดจนกะทิเริ่มข้น ใส่เนื้อไก่ น้ำตาลทราย ปรุงรสด้วยง่วนเชียง ซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียวที่เพิ่มคุณค่าด้วยเกลือหิมาลัย ผัดจนไก่เริ่มสุก แล้วเติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนน้ำเริ่มแห้ง จากนั้นใส่พริกชี้ฟ้า
Okay.
ใบโหระพา ผัดให้ใบโหระพาสุก เสร็จแล้วยกออกใส่จานพักไว้ มาห่อปอเปี๊ยะกัน นำแผ่นปอเปี๊ยะวางในจาน แล้วใส่ไส้ลงไปพับจากด้านล่างขึ้นแล้วม้วน จากนั้นพับขวาและซ้ายเข้าหากัน จากนั้นเราจะใช้ไข่ไก่ทาขอบแป้งจนทั่วเพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยแตกออกและปิดสนิท แล้วม้วนจนสุด เสร็จแล้ว1ตัว ทำที่เหลือจนเสร็จสูตรนี้จะได้ 8 ชิ้น ครบแล้วนำไปทอดในน้ำมันร้อน พลิกกลับไปมาจนได้สีเหลืองทอง จากนั้นคีบออกมาสะเด็ดน้ำมัน หั่นดูด้านในหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นำไปจัดใส่จานแล้วเอาไปแบ่งกินกันเลย
เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย